วันนี้เรามาทำความรู้จักกับหิน hagstone กันครับ หิน hagstone ก็คือหินที่มีรูนะครับ โดยที่รูเนี้ยจะต้องเป็นรูจากธรรมชาติด้วยนะครับ อันนี้เป็นรูจากการกัดเซาะของแม่น้ำนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างชิ้นอื่นๆครับสำหรับความเชื่อเกี่ยวกับหิน hagstone นะครับ ก็เชื่อกันว่า ให้คุณทางด้านปกป้องคุ้มครองครับ ปกป้องเราจากพลังงานที่ไม่ดีนะครับ เชื่อว่าช่วยเกี่ยวกับการรักษาเยียวยา บ้างก็เชื่อว่าเป็นหินนำโชคด้วยครับ อันนี้เป็นหิน hagstone จากแม่น้ำโขงนะครับ